Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะมาคุยกันเรื่องโครงสร้างแล้วก็ วิธีการนำไปใช้ในระบบเทรดง่ายๆนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือโครงสร้างของขาขึ้นนะครับ มีการทำ High นะครับ แล้วก็ทำ Low นะครับ แล้วก็ยก High ยก Low ขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่ามีการยกเป็นคู่ขึ้นไปนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ยกขึ้นไป นี่นะครับ ยกขึ้นไปคู่ High กับคู่ Low นะครับ ยกขึ้นไป เรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ย ในปัจจุบันนี้ก็จะมีทฤษฎีที่เรียกว่า SMC นะครับ Smart Money Concept นะครับเขาก็จะใช้ ในลักษณะเดียวกับ Dow Theory แต่มีการเพิ่มคำศัพท์ขึ้นมาอย่างเช่น Change of Character Break of Structure อะไรประมาณนี้นะครับ ก็การ Break of Structure ก็คือการนี่แหละครับ Break out ของราคาขึ้นไป Break out ของราคาขึ้นไปนะครับ Change of Character ก็คือการทำลายนะครับโครงสร้างนะครับ แต่ทีนี้เราจะใช้คำศัพท์ที่มันง่ายๆ แล้วก็เป็นทฤษฎีเดิมก็คือ Dow Theory นะครับ อย่าง Dow Theory เนี่ยก็จะมี โครงสร้างอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ อันนี้ยืมรูปมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการ sideway นะครับ แล้วก็ลงนะครับ ก็จะทำ high กับ low ที่ต่ำลงเป็นคู่ลงมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ไอตัวตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเห็นภาพตรงนี้เนี่ย มันจะเหมือนกับQM ใช่ไหมครับ หรือว่า Head and Shoulder ก็ได้ ตรงนี้เป็น Head and Shoulder นะครับ ถ้าเป็น QM เนี่ย เขาจะต้องทำตัวไหล่ตรงนี้ต่ำกว่าตรงนี้นะครับ เพราะว่า QM จะต้องไหล่ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งก็เกิดได้หลายกรณีครับ แต่ที่เราจะโฟกัสคือการทำลายโครงสร้างนะครับ พอการทำลายโครงสร้างเนี่ย บางครั้งเนี่ย อาจจะทำลาย โลตรงนี้ได้นะครับ หรือทำลายไม่ได้นะครับ กรณีในภาพนี้ก็คือทำลายได้ใช่ไหมครับ เราก็จะตี high นี้มากับ high นี้ใช่ไหมครับ ก็ตี high นี้มากับ high นี้ แล้วก็ดึงตรงนี้มาแปะตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็น โครงสร้างที่ระยะที่กราฟจะวิ่งนะครับ แต่ถ้ากรณีที่ ทำลายไม่ได้ เดี๋ยวตีใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับ เขาทำโลมานะครับ เขาทำโลมาตรงนี้นะครับ แต่เขาทำลงมาถึงแค่ตรงนี้ ไม่ทำลายโครงสร้างตรงนี้นะครับ การขึ้นไปครั้งนี้เนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะทำ high ได้นะครับ อาจจะขึ้นไปทำ high อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเขาทำอย่างนี้มานะครับ ตรงนี้เนี่ย ทำ high ที่ต่ำกว่า high เดิมมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วตรงนี้ลงมานะครับ ทะลุ trend line ของเรานะครับ แล้วก็พอทะลุ trend line เนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยลงมาเลยนะครับ ก็มาทำลายโครงสร้างตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะได้กรอบแบบนี้นะครับ เราจะได้กรอบแบบนี้ ในการวิ่งของราคา นี่ครับ กราฟก็จะวิ่งชนนี่นะครับ ชนนี่นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ชนไม่ถึง แสดงว่าแรงฝั่งขาขึ้นหมดนะครับ พอชนไม่ถึงเสร็จเนี่ย เขาอาจจะทำลายเทรนตัวเองแล้วลงไปเลย อย่างนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเทรนเขาเป็นขาลงใช่ไหมครับ เขาหมดแรงที่จะขึ้นไปชนกรอบเขาก็ลงเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาเราจะเทรดใช่ไหมครับ เราก็ต้อง ตีโครงสร้าง เดี๋ยวเส้นนี้มันเปลี่ยน ตีโครงสร้างรอนะครับ เมื่อเขาทุบลงไปใช่ไหมครับ เราก็ตี อย่างนี้นะครับ ตีโครงสร้างราคารอ เราก็รอให้เขากลับขึ้นมาชนให้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ชนอย่างนี้นะครับ พอชนอย่างนี้เนี่ย เราก็ได้กรอบใหม่นะครับ เป็นกรอบแบบนี้ เอาสีเปลี่ยนอีกแล้ว เป็นกรอบแบบนี้นะครับ เราก็จะได้กรอบตรงนี้มานะครับ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ตรงนี้น่าจะสวยกว่านะครับ ทีนี้เนี่ย เวลา เราตีลงมาใช่ไหมครับ เราตีลงมานะครับ เวลาเขาจะเบรกเขาก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกนี่คืออาจจะเบรกขึ้นไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยกลับมา retest ตรงโซนนี้แล้วก็ขึ้นต่อ หรือลงมาทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปอย่างนี้ พอขึ้นไปอย่างนี้เสร็จนะครับ เราก็ตีโครงสร้างรอเหมือนเดิมนะครับ รอให้เขา retest ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนที่เขาจะกลับมา retest ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะงงนิดนึงครับ เดี๋ยวไปดูในกราฟนะครับ เราจะเทรดในคู่ EU นะครับ ตอนนี้ EMA ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น EMA 50 นะครับ เส้นสีเหลือง แล้วก็ EMA 15 นะครับ เส้นสีฟ้านะครับ ถ้าเราดูโครงสร้างตรงนี้ เราขี้เกียจที่จะตีนะครับ เราก็ใช้ ซิกแซกนะครับ มาช่วยนะครับ ปรับเป็นสีอะไรดี นี่แล้วกัน นี่นะครับ เราก็จะได้ซิกแซกมาครับ ตรงนี้เราสามารถตีได้โดยการใช้ Channel ตีนะครับ ง่ายๆ เราก็รู้โครงสร้างของขาขึ้นแล้วนะครับ ว่าเขาขึ้นแบบนี้นะครับ จับนี่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ เขาจะขึ้นอยู่ในนี้นะครับ พอเขามีการขึ้นเนี่ย เราก็ตีอย่างนี้ เพื่อรอให้เขาเบรกลง พอเขาเบรกลงเสร็จเราก็ตีลง เพื่อรอให้เขาเบรกขึ้น เมื่อเขาเบรกขึ้นเสร็จเราก็รอ ตี รอนะครับ จากจุดพวกนี้เนี่ยเราได้ buy ได้ sell ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ โซนนี้นะครับ แล้วก็โซนนี้ก็เห็นไหมครับ ที่เขาเบรกลงมาเราก็ได้ sell ลงมานะครับ พอ sell ลงมาเราก็ตีโครงสร้าง จาก high ของซิกแซกนะครับ แล้วก็เราเบรกแล้วเราเข้า buy นะครับ พอทำ low มาเราก็ตี แบบนี้ขึ้นไปนะครับ เบรกลงมาแล้วก็ sell นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ